One, two, three, four.
สวัสดีครับ พบกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า IT ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy ผมวิสุทธ์ตั้งถิ่นนักรีวิวสินค้าจากสาขาเซ็นทรัลพิษณุโลก วันนี้จะมารีวิวลำโพง Soundbar LG รุ่น QP5 ครับ เป็นลำโพงที่มีความเล็กกระทัดรัด เล็กแต่แจ๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดและสเปคสินค้าของเจ้าตัวลำโพง Soundbar LG AK หรือว่ารุ่น QP5 กันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 สีเลย จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีขาว
อุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มาด้วยนะครับ จะมีตัว Soundbar LG QP5 ครับ Subwoofer Remote Control และสาย HDMI สำหรับ LG Soundbar QP5 รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมลำโพง 3.2.1 Channel กำลังขับ 320 วัตต์ มาพร้อมระบบ Dolby Atmos และหน่วยประมวลผล AI Processor Alpha 9 ที่อัปเกรดมาจากปี 2021 และมาพร้อมเทคโนโลยี AI Sound Pro ที่ปรับเปลี่ยนเสียงตามประเภทที่รับชม เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องรุ่นนี้กันเลยนะครับผม การเชื่อมต่อจะรองรับบลูทูธไร้สายครับ รวมถึงพอร์ต HDMI มีให้ด้วยกันให้ถึง 2 ช่องเลย หนึ่งในนั้นจะเป็นช่อง eARC ครับ ช่อง USB Optical และสาย DC in ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มกด Power ปิดเปิดเครื่องครับ ช่อง Input ในส่วนของตัว Subwoofer ตัวนี้จะปล่อยพลังเสียงออก 2 ทิศทาง และลดการสั่นสะเทือนเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนในการรับชม
เห็นไหมครับว่าเจ้าลำโพง Soundbar LG รุ่นนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับผมหรือ สมาร์ททีวี Android TV ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เชื่อมต่อแบบ HDMI หรือ Optical นะครับหรือกระทั่ง Bluetooth นะฮะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายครับหลังจากที่ได้ทดลองนะครับผมเจ้าลำโพง Soundbar LG AK รุ่นนี้นะครับผมก็รู้สึกชอบเป็นพิเศษเลยครับในเรื่องของตัว AI นะครับผมตัวนี้ AI Sound Pro ตัวนี้จะช่วยให้เรารับชมคอนเทนต์ต่างๆนะครับได้แบบอัตโนมัติเลยเจ้าตัว AI นะครับผมจะปรับคอนเทนต์ปรับโทนเสียง ตามที่เรารับชมเลยนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะครับผมก็กีฬาหรือว่าคอนเสิร์ตนะฮะหรือภาพยนตร์ตัวนี้จะช่วยปรับเสียงให้ดูสมบูรณ์และมีพลังเสียงมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Power Buy สวัสดีครับ